เอ่อ packaging เนี่ยประเทศในยุโรปจำนวนมากเนี่ยได้เริ่มออกกฎหมายที่จะบังคับว่าตัวสินค้า
ครับ
บรรจุภัณฑ์หมายถึงว่าบรรจุภัณฑ์อาหารหรือว่าบรรจุภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อืม อ่า ครับ
ต้องมี recycle ผสมที่เขาพูดกันว่าการใช้ recycle เนี่ยจะทำให้เครื่องพัง
ครับ
นะครับหลักๆเนี่ย การที่เครื่องจะพังจากการใช้ recycle เนี่ย
อืม
จะเกิดจาก สิ่งปนเปื้อน
อ๋อ
ที่อยู่ในเม็ดพลาสติก recycle ถ้าเราสามารถ สามารถนำ สิ่งปนเปื้อนต่างๆเหล่านี้นะครับออกไปจาก
ครับ
เม็ดพลาสติกของเราได้เนี่ย
ครับ
ตัวเม็ดพลาสติก recycle เนี่ย
ครับ
แทบจะ มีสิ่งปนเปื้อนเท่ากับเม็ดใหม่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไกรศรีนะครับ จาก Plastket dot com ครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากทางคุณอั๋นนะครับ
ครับ
จากทีม Plus
สวัสดีครับพี่กาชีครับเราเจอกันอีกครั้ง
เอ่อสวัสดีครับคุณอั๋นครับเจอกันอีกครั้งนานๆเจอกันทีเรามีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ ครับผมใช่ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เองต้องบอกได้เลยครับว่าพลาดไม่ได้ เพราะเรากำลังคุยเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามากๆเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
หายใจเข้าไปก็สิ่งแวดล้อม
ครับ
อาบน้ำก็สิ่งแวดล้อม ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงรู้แล้วแต่เป็นสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
ทำไมคุณอั๋นถึงได้พาทีมพลัสเข้ามาสู่ในวงการของตัวเม็ดพลาสติก recycle มันเกี่ยวไงกับสิ่งแวดล้อมฮะ
อ๋อก็ก็จริงๆต้องต้องบอกว่าเอ่อธุรกิจเนี้ย
ครับ
มันมันเป็นธุรกิจที่เอ่อเริ่มบริษัทเราเริ่มต้นมานานแล้วครับเริ่มต้นมาเอ่อจากวันแรกจนถึงวันเนี้ยก็ประมาณ
อือฮึ ครับ
จริงๆประมาณห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีแล้ว
นะครับก็เอ่อจุด
แต่คุณอายุคุณอั๋นไม่น่าจะถึงห้าสิบนะ
ผมมาไม่ถึงครับจริงๆตั้งแต่สมัยรุ่นรุ่นเอ่อคุณพ่อรุ่นอากงแล้วครับ
อืม คุณพ่ออ
ครับแต่ก็ต้องบือกว่าสมัยเริ่มต้นเนี่ย
ม
เอ่อยังไม่มีใครคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
ใช่ครับผม
สมัยเริ่มต้นเนี่ยการใช้พลาสติก
อืม
recycle เนี่ย
อืม
เอ่อเป็นเรื่องของต้นทุนเป็นสำคัญนะครับสิ่งแวดล้อมไม่เกี่ยว
ต้นทุนเป็นหลักเลย ครับ อือฮึ
นะครับณวันนั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อยุคสมัยก็ผ่านมา
ครับ
นะครับจนเอ่อหลังจากที่โลกเราได้ผลิตพลาสติกมามากเกินจำเป็น
อืม อืม
นะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อพลาสติกมันคือสสารที่มันไปไหนไม่ได้นะครับมันก็กลายเป็นขยะนะครับเป็นตัวสร้างมลพิษ
ครับ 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 อือฮึ
นะครับทั้งเรื่องขยะพลาสติกเรื่อง global warming ต่างๆโลกเราก็เลยเริ่ม
ครับ
หันมา ใช้ recycle พลาสติก
อ๋อ
นะครับเริ่มหันมา recycle กันนะครับถ้าเราเห็นเทรนด์ของตลาด
ครับ อืม ครับ
นะครับในเรื่อง
อืม
การลดขยะพลาสติกก็ดี
ครับ
นะครับหรือว่าการใช้ recycle เพื่อ เอ่อลดโลกร้อนก็ดี
อืมครับ
นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงสนใจ
อ๋อ
ธุรกิจนี้
ครับผมก็เหมือนกับจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ประกอบธุรกิจตามปกติของคนทั่วๆไป
ครับ ครับ
แต่มองว่าคุณค่าของการที่จะสร้างในส่วนของธุรกิจที่เพิ่มขึ้นก็ตามเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยอันนี้ก็ถือว่าสามารถทั้งในในส่วนของตัวเองด้วยแล้วก็ส่วนที่เป็นสังคมด้วยโอ้สุดยอดมากครับสำหรับไอเดียนี้นะครับแล้วจริงๆในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคำว่า
ครับ ครับ
recycle เนี่ยเข้ามาใกล้ตัวมาก รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นกระดาษไม่ว่าจะเป็นพลาสติกไม่ว่าจะเป็นเหล็กเริ่มมีส่วนคำว่า recycle เข้ามาเกี่ยวข้องละ
ครับ
ใช่ไหมครับไอตัวเหล็กเองนี่บางครั้งอาจจะต้องมีการนำในส่วนที่ใช้แล้วกลับเข้ามาซะด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
อืม ใช่ใช่
recycle อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับตัวพลาสติกมาเรามาดูกันนะฮะว่าพลาสติกคำว่า recycle จริงๆมีกี่ชนิดฮะ
เอ่อสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพลาสติก recycle มีชนิดเดียว
อือฮึ
ก็คือพลาสติกของเก่าก็คือใช้แล้วล่ะ
อ่าใช้แล้วครับ
ก็คือเป็น พลาสติกที่เอ่อไม่ได้อยู่ในรูปเม็ดใหม่
อืม อืม
นะครับเรียก recycle หมดนะครับจนกระทั่งเอ่อในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการแยกอย่างชัดเจนนะครับเป็นคำว่าเอ่อ
โอเคครับ อืมฮึ
พี ไอ อาร์ แล้วก็ PCR
โอเคค
นะครับ
ุณอั๋นให้ความนิยามนิดนึงฮะเผื่อหลายๆท่านเองเข้ามาสู่ในวงการพลาสติกจะได้เข้าใจว่า
ครับ
พี ไอ อาร์ ต่างกับ PCR อย่างไร
ครับก็เอ่อ พี ไอ อาร์ เนี่ยนะครับ
อืม
ย่อมาจาก Post Industrial Recycle นะครับส่วน
ครับ อืม
เอ่อ PCR เนี่ยย่อมาจาก
อืม
Post Consumer Recycle นะครับอันเนี้ยจะมีเอ่อเวลาคนได้ยินปุ๊บเนี่ยจะมีความเข้าใจผิด
Consumer ครับผมอืม ครับ
ส่วนมากเลยอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกคนจะคิดว่า
อืม
พี ไอ อาร์ เนี่ย
อืม
จะต้องเป็นขยะที่มาจากโรงงาน
อ่าฮะชื่อมันใกล้ๆเคียงกันแบบนั้น
ครับ เออชื่อมันใกล้เคียงเพราะมันเป็นคำว่า
Industry
industrial ครับส่วน
ใช่
PCR เนี่ยจะต้องเป็นขยะที่มาจากชุมชน
เออ ชุมชนอ่า
นะครับหรือผู้บริโภคนะค่รับซึ่ง
ใช อืม
ความเข้าใจนี้ถูกครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม อ่าไม่ผิดทั้งหมดนะฮะถูกครึ่งหนึ่งอ่า
ถ้าเรา ใช่ถ้าเราแปลความหมายกันจริงๆเนี่ย พี ไอ อาร์ และ PCR เนี่ยแบ่งแยกกัน
ครับ
ด้วยฟังก์ชันของการใช้งาน
อือฮึ
นะครับหมายความว่า ถ้า ขยะตัวนั้น
ครับ
ยังไม่ถูกใช้งาน
ครับ
ด้วยจุดมุ่งหมายที่มันถูกสร้างขึ้นมา
ครับ
เราจะเรียกว่าพี
อืม
ไอ อาร์
อ่าโอเค
แต่ถ้าขยะนั้น
ครับ
ถูกใช้งานแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
เราจะเรียกว่า PCR
อ่า
นะครับผมยกตัวอย่างที่สับสนกันมากที่สุดจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับก็คือ
ครับ ครับผม อืม
สมมติมีโรงงานหนึ่งโรงงาน
ครับ
นะครับอาจจะเป็น
อืม
โรงงานเป่าขวดเป่าขวดเพชร
อ่า ได้ขวดออกมาละได้เป็นขวดเพชรออกมาละอ่าครับ
อ่า ได้ขวดเพชรละโอเคถ้า เอ่อขวดเพชรที่เป่าออกมาเนี่ย
ครับ
ใช้งานไม่ได้
ใช้งานไม่ได้อาจจะแบบ
อาจจะรั่วหรืออาจจะอะไรก็ตามแต่เนี่ย
หัวมันจะบิดตัวมาฝาอาจจะปิดเบี้ยวอ่าใช้ไม่ได้ละ
ครับ ใช่ใช่
ใช่ตัวนั้นเอามา recycle ได้เรียกว่า
พี ไอ อาร์
พี ไอ อาร์
เพราะว่าฟังก์ชันที่มันถูกสร้างขึ้นมาใช้งานคือบรรจุน้ำแต่มันยังไม่โดนบรรจุ
น้ำ นะ อ่าเหมือนกับเพิ่งออกมาเอง
ใช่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 
มันก็เสียรูปตั้งแต่แรกแล้วแล้วเราก็มานำมา
ใช่
recycle เราเรียกว่า
ใช่
พี ไอ อาร์
เรียก พี ไอ อาร์
อ่าครับ
แต่ในขณะเดียวกัน
ครับ
ถุงเม็ดพลาสติก
ครับ
พี อี ที ที่ซื้อมาเพื่อ
เออ
recycle เพื่อไม่ให้ recycle เพื่อผลิต
ครับอืมอืม
นะครับเพื่อผลิต เเมื่อเราได้แกะถุงเม็ดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็เทเม็ดลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว
อ่าครับ
นะครับฟังก์ชันในการผลิตของถุงนี้
ครับ
คือการปกป้องเม็ดพลาสติกจากโรงงานผลิตเม็ด
ครับ อืม
มาจนถึงผู้ใช้งาน
ครับ
เมื่อ ภาระมันได้จบสิ้นเรียบร้อยแล้ว
จบสิ้นแล้วอ่า
นะครับ
ครับ
ตัวถุงเม็ดพลาสติกเนี้ย
ครับ
จะถูกเรียกว่า PCR
อ่าถ้าเราเอาไป recycle จะเรียกว่า PCR
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเทียบเท่ากับเมื่อกี้ไอ้เจ้าขวดน้ำเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าส่งมันดีๆเติมน้ำแล้วเอาไปขายข้างนอก
ครับ ครับ
คนซื้อเสร็จแล้วไปดื่มน้ำจนหมดแล้วเราก็ทิ้งใส่ขยะมีคนนำในส่วนของขยะส่วนที่เป็นตัวขวดพลาสติกตัวนั้น
ครับ
เอามาในการ recycle เรียกว่าเป็น
ครับ
PCR
ใช่
เช่นเดียวกับไอ้ตัวถุงพลาสติกเมื่อกี้นี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเข้าใจนะฮะว่าตอนนี้เองเนี่ย พี ไอ อาร์ กับ PCR มีความแตกต่างกันแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับตัว
ใช่
PCR เท่าที่ผมได้ยินมา
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถช่วยทำให้เรื่องสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นได้ด้วยอย่างที่เราคุยกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
คุณอ่านลองคิดดูสิครับว่าในกรณีถ้าสมมติว่าเรานำขยะ ไม่มา recycle มันจะไปไหนฮะมันไปลงท้องทะเล
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าสมมุติว่าไม่ไม่นำมา recycle จำเป็นจะต้องใช้จากน้ำมันดิบออกมาแล้วก็ผลิตเป็นพลาสติกอันนั้นก็คือเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นในอากาศเห็นไหมครับว่าการ
อืม ครับ ครับ
recycle ของพวกเราเนี่ยนะครับสามารถปกป้องธรรมชาติได้ถึงสองอย่าง
ครับ
หนึ่งลดในส่วนที่เป็นขยะในทะเลอันที่สองคือสามารถลดในส่วนที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยออกไปข้างนอกได้ด้วยนะครับซึ่งทั้งสองส่วนนี้
ครับ ครับใช่ครับ
PCR ก็เลยเข้ามามีบทบาทอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เองต้องบอกเลยนะฮะปากีสถานน้ำท่วมเราเห็นกันเยอะมากเลยใช่ไหมครับแถวยุโรปเองอังกฤษเองแห้งแล้งมาก
อืม ครับ ครับ ครับ
ส่วนทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดเนื่องจากสิ่งแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
แล้วอย่างนี้เทรนด์ของตัว
ใช่ครับ
PCR ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างฮะ
เอ่อจริงๆแล้วจริงๆแล้วต้องบอกว่า PCR เนี่ยครับ
ครับ
เอ่อเราพูดว่าการลดโลกร้อน
อืม
คือทุกคนเนี่ยจะพยายามใช้คำว่าเอ่อต้องการลด carbon footprint
ใช่อ่ามีมีศัพท์อีกแล้วนะฮะคำว่า carbon footprint
นะครับต้องการลดคาร์บอนฟุตปรินท์ ครับ เอ่อส่วนตรงเนี้ย การใช้ recycle พลาสติกเนี่ย
ครับ
เอ่อทำไมทำไมถึงเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเอ่อการ save carbon footprint
อือฮึ
เมื่อเทียบกับการใช้เม็ดพลาสติกใหม่
ครับ
นะครับเอ่อโดยเฉพาะในกลุ่ม พี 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 อี หรือ พี อี ที เนี่ย
ครับ
มันลดได้หลัก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็น shortcut ที่เราใช้คำว่าง่ายและดีมาก
อ๋อครับ และดีมากอ่าครับผม
ครับ ง่ายและดีมากคือมันไม่มีอะไรที่เอ่ออยู่ๆคุณจะไปอยู่ๆคุณจะไปลด หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทันที
ใช่
ครับ
แต่ถ้าสูใช้ recycle เกิดแน่ อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ
เกิดแน่นอน ครับ
สมมุติว่าเราได้ตัวเม็ด พี พี แล้วกันนะฮะเราอยู่ในวงการพลาสติก
ครับ
เราก็รู้จักเจ้าคำว่า โพลีโพรพิลีนขึ้นมาพี
ครับ
พี นะครับ ซึ่งเจ้า พี พี ตัวนี้ถ้ามาจากเม็ด virgin หมายถึงว่าเรานำมาจากน้ำมันดิบเอามากันอะไรต่างๆ เหล่านี้จนกระทั่งผลิตออกมาเป็นพลาสติกเนี่ย
ครับ
ในหนึ่งกิโลกรัมของ พี พี เม็ดใหม่เนี่ยนะครับ ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์
อืมครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้า พี พี ตัวนี้เนี่ยมันเกิดเป็น recycle หมายถึงว่ามันถูกใช้ฟังก์ชันไปละ แล้วเราหยิบ พี พี ชิ้นนี้เนี่ยนะครับ เอามารีไซเอามาใช้ใหม่
ครับ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมี carbon footprint เหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อกิโลกรัมเจ้า
ครับ
พี พี นี้เท่านั้นเอง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคือความแตกต่างระหว่าง
ครับ
หนึ่งจุดแปด กับ ศูนย์จุดห้า
ครับ
นะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยครับ
ใช่ครับ
ทีมพลัสนะครับ พี พี หนึ่ง ตันนะครับ ที่เป็น recycle ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เทียบเท่ากับต้นมะม่วงนะฮะ
ครับ
เก้าสิบสี่ ต้น
ต้องบอกพันด้วยไหมครับ
<laughs> เอาเป็นต้นมะม่วงที่เรากินกินกันอยู่แล้วกันนะฮะ เราไม่ได้บอกแล้วก็ว่าเป็นพันธุ์ไหนนะฮะซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เท่ากับว่าส่วนที่การผลิตของทางทีมพลัสก็เท่ากับเป็นการช่วยทำให้เกิดมีต้นไม้เพิ่มขึ้นในบ้านเมืองของเราด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ครับอย่างอย่างที่พี่ไก่ศรีบอกอะครับว่าเอ่อการการใช้พลาสติก recycle เนี่ยมันถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันสามารถเอ่อเทียบกับการปลูกต้นมะม่วงได้เป็นจำนวนมาก
อืมเก้าสิบสี่ต้น
ใช่ไหมครับ นั่นนั่นแปลว่า
อือฮึ
เอ่อเพียงแค่เราใช้เม็ดพลาสติก recycle
ครับ
ความพยายามมันง่ายกว่าที่เราจะต้องไปปลูกต้นไม้
ต้นไม้
เยอะมากเลยครับ
แล้วต้องให้ต้นไม้ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์อีกหนึ่งปี
ใช่
ถึงจะเทียบเท่ากับใช้ตัวพลาสติกจากทีมพลัสหนึ่งตัน
แล้วต้นไม้นั้นต้องโตเต็มวัยแล้วนะครับ
ต้องเต็มใบแล้วด้วย
ครับ
<laughs> ต้นเล็กๆต้นกล้าไม่นับนะฮะ อันนี้ไม่นับอืมดีครับ
ครับใช่ครับ
ผมว่าทดเรามาดูกันต่อดีกว่า
ครับ
จริงๆพฤติกรรมของคนเราเองเนี่ยเราอยากสบาย
ครับ ครับ
ใช้เศษอะไรถูกมากเลยทิ้งแล้วกันอ่า
ครับ
ไม่จำเป็นต้องดูแลรักษามัน
ครับ
เอาละมันก็เลยเกิดเป็นลักษณะของตัวขยะที่เต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยเราต้องการเปลี่ยนพฤติกรรม บางคนก็เปลี่ยนได้ด้วยตัวเอง
ครับ
บางคนก็มีกฎหมายมามาช่วยในการบังคับให้สังคมอยู่ในกรอบเดียวกัน
ครับ
มีกฎหมายอะไรบ้างฮะในการที่จะบังคับให้มีการใช้ตัว recycle
เอ่อในตลาดโลกปัจจุบัน
ครับอือฮึ
นะครับโดยเฉพาะเอ่อในตลาดยุโรปนะครับ
อือฮึ
เอ่อหลายๆประเทศเนี่ยในเราพูดถึงเรื่อง packaging ก่อน
ครับ
นะครับเพราะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร
อือ
เอ่อ packaging เนี่ยประเทศในยุโรปจำนวนมากเนี่ยได้เริ่มออกกฎหมายที่จะบังคับว่าตัวสินค้า
ครับ
บรรจุภัณฑ์หมายถึงว่าบรรจุภัณฑ์อาหารหรือว่าบรรจุภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อืม อ่า ครับ
ต้องมี recycle ผสม
อ๋อ
นะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศอังกฤษนะครับได้เริ่มไปตั้งแต่ปีที่ผ่านมาละ
อือฮึ ครับ อืม
นะครับเขาบังคับว่า packaging ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
จะต้องมี recycle ผสมอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่งั้นจะต้องโดน tax
อ๋อครับ
เกิดขึ้น นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เป็นกฎหมายหนึ่งใน ในส่วนของ packaging
ครับ
นะครับในส่วนของรถยนต์ในส่วนของเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม ครับ
นะครับก็มีเช่นกัน
อืม
นะครับว่า
อืม
ในส่วนของ ในส่วนของสินค้าที่เขาผลิตออกมาเนี่ย
ครับ อือฮึ
จะต้องมี recycle ผสมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อือฮึ
นะครับ
ครับ
นอกจากเรื่องการบังคับ recycle content นะครับในเชิงกฎหมาย
อืม ครับ
ยังมีเรื่องของ commitment นะครับของแบรนด์ระดับโลกต่างๆที่ได้
อืม
commitment เอาไว้
ครับ
ใน ในการประชุมที่เราเคยได้ยินเช่น คอป ยี่สิบหก หรือ Paris Convention ก็ตาม
อืม ครับ
นะครับเขาได้มีการสัญญาเอาไว้ว่าบริษัทเขาจะลดการใช้พลาสติกใหม่
อืม ครับ
ลงเท่าไหร่
อือฮึ อ๋อฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เทรนด์ใหม่ที่กำลังจะเกิด
อืม ครับ
นะครับเทรนด์นี้เป็นเทรนด์ที่ สำคัญมาก
อืม
นะครับก็คือถ้าบางคนเคยได้ยิน มันจะมีกฎหมายใหม่ที่เรียกว่า carbon tax
carbon tax โอ้โห
นะครับ carbon tax กำลังบอกว่า
อือฮึ
ต่อไปในอนาคตเนี่ย
ครับ
สินค้าทุกอย่างที่ส่งออก
อืม
นะครับ จะต้องถูกคำนวณ carbon footprint
อ่า
นะครับและเขาจะเปรียบเทียบว่า
ครับ
ประเทศเขาจะ import สินค้านี้
ครับ
แล้วในประเทศเขาถ้าเขาผลิตสินค้านี้
อืม
เขาจะมี carbon footprint เท่าไหร่
ครับอืม
แล้วสิ่งที่เรากำลังส่งออกไปที่เราผลิตเนี่ย
ครับ
เรา มี carbon footprint เท่าไหร่
อื
แล้วถ้าค่า
ม
carbon footprint ของ Product เรา
ครับ
สูงกว่า ของประเทศเขา
ครับ
ส่วนต่างเนี้ย
จะเก็บตังค์
เราจะเก็บตังค์
เก็บตังค์เราเรียกว่าเป็นภาษีเรียกว่า
ครับ
tax
ใช่ใช่ใช่ครับนั่นแปลว่าในอนาคตเนี่ย
นะฮะอ่า
ภาพที่เราเคยคิดกัน
ครับ
ว่า
อืม
เราจะต้องทำให้ถูกๆนะครับทำให้ถูกๆใช้กระบวนการ
อืม
ใช้กระบวนการที่ carbon footprint สูงๆนะครับเครื่องจักรกินไฟมากๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้
ผลิตเยอะๆอ่า อืม
carbon footprint ของตัว Product ของเราสูง
ครับอืม
นะครับสุดท้าย
อืม
ต้นทุนที่เรา save ได้
อืม
ในต้นทุนการผลิตจากการที่เราเลือกใช้
ครับ
ปัจจัยการผลิตแบบนี้
ครับ
ก็จะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในภาษี carbon tax แทน
อ่าก็คือทางด้านภาษีทางด้านสิ่งแวดล้อมแทนอ่า
นะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวครับผมนิดเดียวนะฮะตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะใช้ recycle เองบางคนตังหงิดตังหงิดอยู่เหมือนกัน
ครับ
เอ้ยแล้วมันคุณภาพมันดีหรือเปล่า
ครับ
และจริงๆแล้วเรามีมาตรฐานไหมฮะในการที่จะดูแลเรื่อง recycle ต่างๆเหล่านี้
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าต้องบอกว่าความเป็นห่วงนะครับของตลาด
ครับ
รวมถึงผู้บริโภคที่ผ่านมานะครับเอ่อหลักๆ
อืม
recycle เนี่ยเขาก็จะกลัว
อืม
เอ่อถ้าพูดถึงตัวเองจะกลัวเรื่องปัญหาเรื่องกลิ่น
ครับ ใช่
นะครับกลัวปัญหาเรื่องของ
จุดดำ
ผมผมว่าจุดดำยังพอยอมรับได้เพราะเพราะมันเป็นเออมันไม่ค่อยสวยแต่ว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ย
เออเห็นแล้วมันค่อยสวยเออ อืม
อะไรที่เป็น recycle เนี่ยมันดูรักโลก
ครับ อ๋อเปลี่ยนเลยนะฮะเปลี่ยนความคิดเลยนะครับ
ดังนั้นจุดจุดดำแบบเนี้ย จุดดำแบบเนี้ยเอ่อถ้าเราสังเกตเห็นเอ่อสินค้าอย่าง Nike หรือ Adidas
ครับ
รุ่นใหม่ๆมักจะเป็น dot
อ่า
นะครับสาเหตุที่เขาออกแบบให้เป็น
ครับ
dot
อืม
เนื่องจากเขาต้องการใช้ recycle และเขารู้ว่า
อื ม
recycle มันมีจุดดำดังนั้นก็เลยเอาดีไซน์เข้ามาช่วยจุดอ่อนตรงนี้ให้กลายไปเป็นจุดแข็งแทน
ใช่ ครับ อ่าเพิ่มเข้าไปอยู่ในดีไซน์เลย
นะครับก็ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ
ผมเข้าใจว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องกลิ่น
อือฮึ
เรื่องของเอ่อสารปนเปื้อน
ใช่
นะครับ
ความแข็งแรงแล้วคุณอัน
เอ่อความแข็งแรง
อ่า
ครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับสินค้าที่เราผลิตอยู่ในปัจจุบันในในแบรนด์
ครับ ครับ อืม
Indogreen ของเรา
ครับ
นะครับเอ่อเราได้ทำการพัฒนาสินค้าของเรานะครับโดยใช้กระบวนการผลิตนะครับเราเราบอกว่ากระบวนการผลิตเราเนี่ย
อืม อืม
เอ่อทันสมัยที่สุดที่หนึ่งของโลกใบนี้ละ
โอ้
นะครับสามารถ
ประเทศไทยครับ
สามารถควบคุมเรื่องกลิ่นได้
<laughs> ครับ
นะครับสามารถปรับปรุงความแข็งแรงได้นะครับแล้วก็เราสามารถปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้าได้
อืม อืม ครับผม
นะครับ
โอ้โหอันนี้ถือว่าความสุดยอดนะครับฝีมือคนไทยครับก้าวไกล
ฝีมือคนไทยครับครับ
ก้าวไกลถึงระดับโลก
ใช่ครับ
อ่าถัดไปนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วคำว่า
ครับ
recycle มันมีกฎหมายมารองรับมีมาตรฐานในการดูแลแล้ว
ครับ ครับ
ผมผมเคยได้ยินมาด้วยนะครับทางสถาบันพลาสติก
อืมครับ
นะถ้าใครสนใจนะครับว่าเอาส่วนที่เป็นตัว PCR ไปผสมกับผลิตภัณฑ์ของตนเองนะครับสามารถไปขอ PCR Mark ได้อ่านะครับยิ่งไปกว่านั้นเร็วๆนี้นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปก็คือทางสถาบันพลาสติกก็จะมีมาตรฐานทางด้าน
อืมครับ
PCR ออกมานะครับแต่จริงๆแล้วต่อให้มีมาตรฐานแต่ใจลึกๆของคนเราอะฮะคุณอั๋นครับหลังจากที่เราไปเจอลูกค้าหลายๆรายเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะการที่เราใช้
ครับ ครับ ครับ
recycle จะทำให้เครื่องมันพังบ้าง
อืม
การใช้ recycle ทำให้วัสดุของเขาอ่อนแอไม่สามารถตรงกับความต้องการของลูกค้าได้บ้างบางคนแถมยังบอกเลยว่าใช้
ครับ ครับ
recycle แล้วของเสียออกมาเต็มไปหมดเลยจริงๆแล้วมีมันมีเทคนิคยังไงบ้างครับถึงสามารถใช้
ครับ
recycle ได้อย่างมีความสุข
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่ การใช้ recycle เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตตอบทีละข้อ
ครับ
นะครับเอ่อเรื่องที่หนึ่งเนี่ยที่เขาพูดกันว่าการใช้
อืม
recycle เนี่ยจะทำให้เครื่องพัง
ครับ
นะครับหลักๆเนี่ย การที่เครื่องจะพังจากการใช้ recycle เนี่ย
อืม
จะเกิดจาก สิ่งปนเปื้อน
อ๋อ
ที่อยู่ในเม็ดพลาสติก recycle
ครับ
นะครับ
อืม
นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่า
อืม
กระบวนการผลิตเม็ดพลาสติก recycle เนี่ย
ครับ
ไม่สามารถนำสิ่งปนเปื้อนต่างๆนะครับออกไปได้จากกระบวนการล้างของตัวเองก็ดี
อืม โอเค
หรือว่า กระบวนการ extrusion ของตัวเองก็ดี
ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
ถ้าเราสามารถ สามารถนำสิ่งปนเปื้อนต่างๆเหล่านี้นะครับออกไปจาก
ครับ
เม็ดพลาสติกของเราได้เนี่ย
ครับ
ตัวเม็ดพลาสติก recycle เนี่ย
ครับ
แทบจะ มีสิ่งปนเปื้อนเท่ากับเม็ดใหม่เลยครับ
อ๋อ
ครับดังนั้นดังนั้นเรื่องเรื่องการที่
อือฮึ
เครื่องจะพังนะครับหรือเครื่องจะมีปัญหา
อืม อืม
สกรูฉีด หัวฉีดจะตันแบบนี้นะครับก็
ครับ อืม
โอกาสเกิดน้อยมากๆครับใช่ครับ
น้อยมากนะครับและยิ่งถ้าสมมุติว่า recycle ชุดนั้นเองเนี่ยมีมาตรฐานด้วย ก็ยิ่งเป็นตัวที่จะมีการยืนยันนะครับว่าใช้แล้วปลอดภัยฮะ
ใช่ ครับ ครับผม
อ่า